ก็ยังมี อาชีพเลี้ยงงัว นี่ มีเสียงอีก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 แก่ไปแล้วเนาะ น่ะ บัดส่วน สบายดี ตามแต่ดนแล้วบ่ แต่ดนนั่นนี่เนาะ ได้อยู่บ่ สบายดีทุกคนตอนนี้บ่าวจันเดินทางมาฮอดเอ่อเมืองนองเนาะแขวงสะหวันนะเขต
สวัสดี
เอ่อเป้าหมายที่บ่าวจันอยากมานี่ก็ว่าจะมาหา หมู่หรือว่า ยูทูบเบอร์คนหนึ่งเนาะก็คือบ่าวตุกเนาะทางส่องวิธีลาว
สบายดี
และก็
สบายดี
จะมาถอดถอนบทเรียนนำเพิ่นเนาะก็คือมาให้เพิ่นพาเที่ยวชมวิถีชีวิตของ
มาเยี่ยมยาม
คนในคงเขตนี่เนาะแล้วก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นเลยเนาะ
ในนามก็คือมายามนะผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็น ในครบรอบหลายก็ว่าเกือบปีแล้วเนาะที่ว่าบ่ตุกบ่ได้กลับบ้านเนาะก็บ่ได้พบเห็นกับเพิ่นอีกหลายแล้วมื้อนี้ก็ดีใจที่ว่า น้องชายนี่ได้มาหาเนาะเออหรือว่าในนามชื่อบ่าวจันเนาะบ่าวจันก็
บ่าวจันบ้านนาเนาะ
บ่าวจันบ้านนาท่านผู้ชมเนาะก็ดีใจหลายที่ว่าเพิ่นดีอยากมาลิ้นมาเที่ยวเนาะมาหาก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่าวบ่าวตุกก็จะพาบ่าวจันนี้เนาะเที่ยวชมวิถีชีวิตของ ชาวเมืองนองนี่แหละก็คือก็คือชาวบ้านปาเซียเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเพิ่งซึ่งว่าจะพาบ่าวจันนี้ไปเบิ่งเนาะไปศึกษาวิถีชีวิตของคนลาวอยู่ในชนบทก็คือชาวบ้านพวกนี้ที่ยังมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมก็คือบ่ว่าจะเป็นการตำข้าวเนาะเออก็คือดังที่ว่าได้เห็นในหลายๆคลิปของบ่าวตุกเนาะเออก็สิพาเพิ่นไปเบิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนาะจังใดก็ไปติดตามรับชมนำ ทีมงานหรือว่าบ่าวจันเลยท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมกัน
ไปทุกคน แน่จะให้ให้
อ่ะ ตอนนี้ บ่าวตุกแล้วก็บ่าวจันได้เดินทางมาฮอดบ้านปาเซียแล้วเนาะบัดส่วนอายะ
วันสวัสดิ์
มีชวนโอ้ยเหยียบขี้เลยนี่โอ้ยเฮ็ดได้เด้บัดนี้เนาะ
นายบันสวัสดิ์ยะกีอ่ะ
เหยียบขี้งัวแล้ว โอ้มาแต่ให้แต่หน้าแล้วบ่นี่
นั่นละ
เออยามนี้เฮ็ดหยังยามนี้เสียหญ้าบ่
เชียร์ยา
แล้วแล้วบ่เสียหญ้า
ยังกำลังเขาเชียร์เลย
กำลังเนาะ
อืมกำลัง
โอ
ผู้ยังบ่ทันแล้วดำหน้าก็มี
้ ยังดำนาอยู่ยามนี้กะ โอ้ อันนี้บ่อาบน้ำเนาะ
อืมบาปน้
เออนี่เห็นบ่บ่เขาจะมาอาบน้ำนะนี่เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งหน่อยเด้อ มีจักจุดนี่อยู่บ้านหลายจุดอยู่บ่
ำลายเป็นสี่จุดบอก
โอ้สี่จุดเนาะ
อืมบอนนำ
โอ้เขาก็เจาะถือเนาะเขาสี่จุดพู นี่เดี๋ยวพามาเบิ่ง อันนี้แม่น วิถีชีวิตของเขาเจ้าแท้ๆเลยนี่ เออบ่จันพามาเบิ่งเนาะนี่แม่นวิถีชีวิตแท้ๆของชาวบ้าน อาบน้ำอยู่นี่เนาะมาแต่มาแต่ใส่ก็เสียซ่อนซ่อนปลา
ได้บอก
ภาษาเจ้าว่านี่อะไรก็ซ่อนอะตัว ตัวตัวลองเบิ่งก็อันนี้ได้บ่ได้ได้ยงยงน้ำนี่ได้ โคเดอร์ เออมาเลยมาโคเดอร์น้ำละ เออน้ำเดียวเออนี่ นี่เออ
น้ำเย็นดีไว้
เออโอ้คักเว้ยโยกกับโยกน้ำกับผู้สาว คักเลย เอาลองมึงบ่ๆจัน
มามา
นี่อันนี้แม่วิถีชีวิตแบบ
ลองดูนะ
นั่นเลยเอาโยกเบิ่งสองคน
โอ้ บ่ได้นักบ่ได้เนาะ
ธรรมดา
เบาๆ
เออคักได้นี่โอ้เขาเลือกเอาสบู่กับแฟบมาเนาะ
ให้ดัง
อาบน้ำ
เอา อ่ะแล้วเขาเจ้าเลยบ่
อาบอยู่นี่เลยล่ะ วิถีชีวิตแท้ๆเลยโอ้ยเข้ามาอาบน้ำอยู่นี่ทุกมื้อเนาะ
เอากันเถอะแล้วก็สู้เธอเต็มเลยซะ
นี่อันนี้แม่นวิถีชีวิตแท้ๆดั้งเดิมเลยนี่เนาะแต่ว่ามันก็ประยุกต์ขึ้นมาตื้มก็คืออันนี้แม่นโครงการเขาจะมาเจาะให้น้ำบาดาลนี่นะแต่ก่อนเขาว่าน้ำห้วยแม่นบ่อยู่ใส่น้ำน้ำเดอะเดอะแต่ก่อน
ไปเราหกกัน
เดอะฮุก น้ำห้วยบ่ เดอะตูม ก็ได้ โอ้อาบเดอะตูมเนาะ
อยู่ลุ่มพุ่นละ
เดอะตูมน้ำห้วย เดอะตูมแล้วแปลว่าน้ำห้วยเนาะ แล้วแล้วเนาะ เย็นบ่โอ้เย็นคักเว้ย
เย็นดีนะน้ำเนี่ย
อาบก็อยู่นี่กินก็อยู่นี่บ่ บ่ งวยพร้อมบ่อยู่เนี่ยงวยเด้อบ่ นี่นี่นี่
ยับเข้าไปก็ได้
เข้ามาเบิ่งใกล้ๆนี่โอ้นี่อันนี้มันเครื่องเขาเจ้าที่เขาเจ้าอาบเนาะก็ทันสมัยแน่เนาะนี่มียาสีฟันมีแฟบมีจังกระต้าเนี่ยก็ซื้อเอามาในเมืองนี่ตัวของแท้เลยนี่ยุคใดก็ต้องมีแบบนี้นะ <laughs> อันนี้คือว่าขี้หินเนาะขี้หินนี่เขาเอาไว้ถูถูขี้ไคล
แต่
เนาะเออ
ตากล้องยังต้องการเลย
ถูขี้ไคลถูอย่างต่างๆได้เมิดเนาะ แบบนี้
เอามาจากห้วยนี่เนาะ
ห้วย
จากแม่น้ำลำธารนี่เนาะ
จากธรรมชาติตัวนี้เอามาจากธรรมชาติเลย
โอ้ซาคักเลยเนี่ย
คักตัวนี้แล้วตุ๊กก็เคยใช้ บางจางเคยใช้บ่แบบนี้
เคยเคยเคย
เคยเนาะ
ตอนยังน้อยเคยอยู่เนาะเคยอยู่
เออเคยใช้รุ่นนี้นี่แถวบ้านนอกเขาจะยังนำใช้แบบนี้อยู่แบบชนบทนะ โอ้แรงๆมาหลายๆคนเนาะม่วนเนาะ
มีหลายจุดเนี่ยบ่ออาบน้ำเนาะ
มีหลายจุด
มีหลายเนาะ
เออ ผู้แท้ผู้สาวพากันมาอาบเนาะอันนี้แม่น ผู้ผู้เฮาเห็นตามทาง
เอ
ที่เขาจะไปซ่อนปลานี่
อ กลุ่มกลุ่มคนที่ว่ามาแต่ซ่อนเนาะ
ถูเล็บนั่นบ่นี่ ถูเล็บพร้อม
ใส่ ใส่ถูใส่ เออ
เดี๋ยวเฮามันดำเด้ไปเฮาไปซ่อนปูซ่อนปลาได้เอาอ่ะไปเลยไปเลยขอบใจหลายๆ
แม่นละ ขอบใจขอบใจ อ๋อทุกคนภายในบ้านเพิ่นก็ถือว่า ยังมีความอ่าเป็นดั้งเดิมเนาะทุกคนเนาะเฮือนซ่านบ้านซ่องของเขาเจ้าก็เป็นเฮือนไม้ ก็ยังมีอ่าอาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะตามธรรมชาติ
ไปไปเฮ็ดกินเจ้าบ่เฮ็ดกิน
หมู่บ้านเพิ่นก็ ค่อนข้างจะว่ามีอยู่มาแต่โดนนานเนาะทุกคนเนาะสังเกตได้จากต้นไม้ อ่าต้นไม้ต้นใหญ่หรือว่าต้นพร้าวเนาะ ที่ว่ามีความสูงก็มี อ่าอายุประมาณ สองสามชั่วคนแล้วเนาะหมู่บ้านเนี่ยเนาะก็ประมาณเป็นห้อยๆปีแล้วทุกคนเนาะ ก็ หมู่บ้านนี่ก็ถือว่ายังยึดถือ อ่าชีวิตแบบดั้งเดิมอ่าเกื้อกูลกันอยู่แบบพี่แบบน้องเนาะทุกคนสังเกตได้จากอ่า พื้นที่หรือว่า อ่าเฮือนว่าบ่มีหัวกั้นเนาะทุกคนเนาะก็จะอยู่แบบ อาศัยพึ่งพาอาศัยกันทุกคน ก็เป็นภาพบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งที่ว่าบ่าวจันได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้และก็ได้มาเห็นเนาะ
อันนี้ คกสมัยใหม่คกประยุกต์รุ่นสมัยใหม่หรือว่าเขาเอิ้นว่าคกดินคกซีเมนต์ ราคานี่แม่น แสนห้าสิบพันกีบหรือประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ได้ได้ซื้อมาบ่
ตัวนี้ซื้อเอา
ต้องได้ซื้อเอาเนาะ
ราคาแสนห้าสิบพันกีบหรือประมาณ สี่ห้าร้อยบาทนี่แหละอันนี้นะซากจะมีหลายขนาด นี่ ตามเข้าเราเขาเอิ้นว่าเกาะโดยแต่ภาษานี่ภาษาเขาเจ้าเนี่ยเออเกาะโดยแล้วตามเข้า
เกาะโดย
สังเกตมาว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมีจะมีครกตำเข้าละเอียดเป๊ะมาเบิ่งตัวจริงเลย
นี่เนาะทุกคนเป็นครกดินครกประยุกต์ ครกสมัยใหม่เนาะทุกคนเนาะ
มันชวน มันชวน เอาอุ้มบ่แม่นบ่อุ้มโดย โอ้อุ้มโดย อุ้มโดยละแต่ว่าฟัดเข้า อันนี้
<laughs>
อันนี้ โดยโดยโดยไซโดยเนี่ยโดยโดยไทย โดยไทยละเข้าให้
เออ
อ่าโดยไทยละเข้าให้อย่างนี้เนาะ
ตำแล้วแล้วบ่เนี่ยยัง
ย่างแล้วนี่กำลังฟัดเอาเกะบอกเนาะ
มีแต่
แล้วละตามมีบ่ก็อีบ่ โอ้บ่เฮียนบ่เฮียนตามมึงบ่
อยากลองอยู่นะ
<laughs> แต่สมัยยังน้อยเลยนะ ไม่ได้เคยตำแน่นี่นะ
เกิดบ่ทันนะเนี่ยบ่จันเกิดบ่ทันนะเนี่ยตำครกแบบนี้เนาะ
นี่อันนี้ครบของแท้เลยนี่ ตัวแรงๆนี่แหละตำเนาะ เออตัวแรงมากเขาจะตำเข้า
ตำทุกมื้อบ่
ตำทุกมื้อ เรียกเขาเจ้าอาชีพหลักๆของเขาเจ้าเลยเรียกที่ อันนี้มัน ผสมผสานยุคเก่า
ในหลังนี้มันยังจะเข้า
เข้าคือกัน
เออ
เข้าเข้าบ่มีบนห้อย อันเนี้ยเข้าที่ว่าบ่มีบนห้อยแล้วเขาเจ้าจะอันอันนั้น ไว้ในหลังถ้าเฮาไว้ในดินในนั้นนี่แหละยันหมูยันไก่ไปซะเข้าที่เหี้ย
เออ
นะ
นี่เนาะ
ใส่นี่บ่ใส่เป่าบ่
สังเกตเบิ่งหมูไก่จะมาลุมล้อมเต็มเนาะทุกคน
ใช่ แล้วเอาไปสีบ่นี่ สีบ่
ตำ
ตามนี้ อ่ะคือบ่ตามนี่ซะ อ่ะคือบ่ตามอีกซะ
นึมในไปนึมโอ้ไป
โอ้ตัวไหนอีกเจาะตัวไหนอีก อืม ในในเนาะ
ตำบ่เนี่ยเลยสิฟัดต่อ ฟัด
เราสิตำแล้วนี่
เออ
เดี๋ยวนั่น
กำลังเกียมต่ำเลยเนาะ ลองบ่ นี่จับสะมา
ตัวไหนวะ ไหน นี่ก่อน โอ้ตัวนี้เป็นเพิ่นว่าเฮ็ดให้มันเละก่อนได้ตัวนี้ นี่นี่เนาะ อืม
อ๋อต่อ สะเนือนไปทางแผ่นดินเลย
นี่ อืม
แห้งแห้งหลายอีหลี เบาตุกนี่
ทำอิฐทำอิฐ
แรกๆเพิ่นว่า
เละ มาสองคนเลย
นะ เพิ่นสำนานเลยได้ทุกคน
อ่ะ
<laughs>
ต่อเลย
นี่
นี่ อืม ต้องใช้เวลาประมาณ ค่าผู้ใหญ่ต่ำระดับสองชั่วโมง จึงตำเข้าแล้ว สังเกตว่าการตำข้าวนี่ เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งแขนขาให้คนเฮานี่มีสุขภาพแข็งแรงอันหนึ่งอันสองถ้าเฮากินข้าวที่ว่าตำด้วยมือหรือว่าซ้อมด้วยมือนี่ จะในสุขภาพแข็งแรง ตัวนี้เนาะ พอแล้วไปละ เขาเจ้าตำหน่อยหนึ่งเนาะตำหน่อยหนึ่งแล้วเขาเจ้าจะ ฟัดเอากาบออกหรือว่าภาษาเขาเจ้าเรียกว่าอาอุ้ม เบื้องเบื้องทรงนี่คือจะเอาไปเอาไปสีโต้ เนาะเขาเจ้าฟัดเอาเกมนี่ออกก่อน เนาะเอาก้างนี่ออกแล้วจะเขาเจ้าจะเอาไปสีโต้ นี่สังเกตมันรถบางจันเนี่ยว่าในหมู่บ้านนี่ วิถีชีวิตนี่ยังแบบดั้งเดิมแล้วก็สัตว์เลี้ยงเขาเจ้าเขาเจ้าจะปล่อยเลยบ่มี อันนั้นนี่ หมู่บ้านนี่ครับหมู่บ้านนี่ เด็กน้อยก็มีแต่ผู้ปิดตาหัก
มีแต่ผู้ปลอยปลอยอยู่ทุกคน <laughs>
จริง มันน้อย
นี่ทุกคนนี่ก็เป็น เอ่อ สิว่าจังใดเนาะเป็นสิ่งที่ว่าภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะที่ว่าประดิษฐ์เครื่องลิ้นให้เด็กน้อยเนาะทุกคนเนี่ย เป็นรถที่ว่าผลิตขึ้นเองผลิตด้วยไม้เนาะ อ่าตีนรถหรือว่าล้อรถนะก็จะเฮ็ดด้วยเกิบทุกคนเนี่ย เฮ็ดด้วยเกิบเนาะเนี่ย โอ้ถือว่าครบเลยนี่ทุกคนมี มีห้างให้ <laughs> มีห้างให้ใส่เครื่องอยู่ได้นี่ทุกคน เอาดึงไปดูดึงไป ดึงเลย มีเสียงอีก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 ทุกคน นี่ก็เป็นฝูงงัวของชาวบ้านเนาะ อ่าหลังจากการที่ว่าไปหากิน หรือว่าไปกินหญ้ามากลับมาก็จะพากันมาเข้ามาไหลเข้ามาในบ้านเนาะทุกคนเนาะ ไหลเข้ามาก็จะพากันนอนพักผ่อน นอนสบายทุกคน นี่ทุกคน ยามมื้อแลงเนาะก็จะเห็นผู้คนหรือว่าเด็กน้อย อ่าหลั่งไหลกันมาแต่จากการทำมาหากิน แล้วก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็จะพากันร่วมตัวกัน ลิ้นเนาะ ลิ้นม่วนซื่นโฮแซวเนาะทุกคน นะ กำลังแม่นหมักไหมเนาะ หมากพี่สั่งกับฮูเนาะบ่จัน
มันเป็นยัง
นะเอาให้มาก็เห็นอ่าพ่อใหญ่นึงเนาะเพิ่นกำลังอ่าจักสานบ่
เออ
จักไม้ เฮ็ดหยังเนี่ยสิไปสานหยัง
เก็บเขา
โอ้สานติบเข้าเนาะ
เออ
อืม ต้มหยังอะนะ
หน่อไม้
ต้มหน่อไม้
เออหน่อไม้ไร่นี่แหละ
โอ้ หน่อไม้ไล่ต้มต้มกินนี่บ่
ต้มกิน
เออต้มกินนี่เนาะได้หลายเนาะเอามามื้อนี้บ่หามามื้อนี้บ่
อืม เออเออ
โอ้ หามามื้อนี้เนาะ
อืม
สานแล้วบ่ สานแล้วติบข้าวยัง
ยัง
หากะเหล่าไม้เนาะ
เออยังเรา
อืมพ่อชื่อหยังพ่อ
ชื่ออะไร
โดยชื่อพ่อ
อ๋อย
อาออย โอ
เออ้
จักปีล่ะอายุจักปีล่ะ
โอ้ย
ชื่อบ่
หกหกสิบห้าเลย
โอ้หกสิบห้าเนาะโอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยยังหนุ่มอยู่เลย
ไอ้ที่โนไม่ยังเท่า
ฮ่า โอ้ยัง
แค่หัวมัดนี่
โอ้ยังหนุ่มอยู่เลย มีความสุขนะพ่อเนาะ
เจ้า
คนมีความสุขนี่นานเท่าพ่อ
เออ
โอ้เพิ่นกำลังจักสารเนาะทุกคน
เออ
อ่ะเดี๋ยวลูกขอเลาะ ไปเบิ่ง
เจ้าเจ้าเจ้า
บ้านเมืองก่อน
เจ้า
นี่ทุกคนเด็กน้อยเนาะพากันแม่นเอาหมากไม้เนาะ หมากอย่างหมากแบงๆมาเนาะบ่จันบ่แน่ใจ ถามพ่อเพิ่นกี้นี่เนาะ ทุกคนตอนนี้บ่าวจันก็ได้อ่าแม่นลงมาแล้วเนาะแล้วก็ลองซิมเบิ่ง จะลองซิมเบิ่งเนาะ ขายความสงสัยไขความสงสัยนะทุกคน อืมก็คือว่ากินได้เนาะจะมีรสชาติอ่าออกหวาน หวานอมเปรี้ยวน้ำทุกคนเนาะ อันนี้เพิ่นว่าถือว่ายังบ่สุกปานใดเนาะถ้าสุกมันจะออกสีดำๆนี่นะทุกคน ถือว่าแซ่บนะทุกคนอ่ะไปเลาะกันต่อ จากที่บ่าวจันสังเกตเนาะทุกคนเนาะอ่า กี้หรือว่า เครื่องมือในการต่ำสิ้นต่ำแผ่นแพร่เนาะถือว่ามีค่อนข้างหลายเฮือนเนาะที่ว่ามี มานี่ก็จะมีจะเห็นคกคกไม้น้ำทุกคนเนาะ ถือว่าคกไม้ก็ยังมีอยู่เนาะ แต่ส่วนหลายเขาเจ้าจะบ่ค่อยใช้เลยเนาะเขาเจ้าจะใช้เป็น อ่าคกดินแทนในการตำข้าวเนาะ นี่ทุกคนบ่าวจันมาอ่าย่างขึ้นมาก็จะเห็น นี่เนาะเป็นรถ
ต้องใส่เกียร์ตรง โอ้นักเด้
นี่ เป็นรถเอ่อ ประยุกต์ เป็นรถประยุกต์ไซส์ ประยุกต์ลิ้นของเด็กน้อยเนาะอ่าเบิ่งจากขนาดนี้น่าจะสามารถขึ้นไปได้นะทุกคนเนาะขึ้นไปนั่งได้เนาะ สำหรับน้ำหนักเด็กน้อย ฮะเพิ่นกำลังกินน้ำนะทุกคนนะเป็นน้ำต้มนะจากธรรมชาตินะ เฮ้ บ่ได้เฮ็ดบ่อันนี้ บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่ ยังเฮ็ดอยู่แต่บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะเฮ็ดตอนใดตอนเช้าบ่
ตอนเช้ากลางคืนกลางคืนก็เฮ็ด
กลางคืนก็เฮ็ดเนาะเวลาว่างเนาะ
เออเวลาว่าง
กลางเว้นก็ไปไปให้ไปสวน
ไปทาง
ทางสวนเออ เฮ็ดสวนบ่ปลูกหยังปลูกมันบ่
อืม
โอ้ไอเฮ็ดสวนปลูกมันเนาะ
อืม
ก็ทางสอบถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็เข้าใจอยู่เนาะเป็นภาษากลางของ ลาวเฮาเนาะก็ถามเพิ่นว่าเพิ่น ตำตั้มตั้มหูหรือว่าตั้มแผ่นตั้มแพเนาะตั้มสิ้นก็จะตำช่วง แลงๆหรือว่าช่วงกลางคืน เพราะว่าช่วงกลางเว้นนะเพิ่นจะ ช่วงกลางเว้นนะเพิ่นจะไปสวนไปให้ไปสวนเนาะทุกคนเนาะ เอานี่ทุกคนกำลัง สองไอ้น้องเนาะกำลังเล่นน้ำกันนี่เป็นรถลาก รถลากแบบเรียบง่ายนะทุกคนเนาะ เฮ็ดอ่าจากกระตุกน้ำ ตุกน้ำดื่มหรือว่ากระตุกน้ำมันเครื่อง นี่ทุกคนกระตุกห้าลิตรเนาะปาดเครื่องแล้วก็มัดเสือกใส่แล้วก็ดึงแก่ไปเลยเนาะ เนี่ย นะ นี่มาเบิ่ง ทางนี้ก็เห็นเอื้อยเนาะเพิ่นกำลัง ตำเข้าอยู่ทุกคนเลย นี่ บันส่วน สบายดี ตำแต่ดนแล้วปะ
เออ
แต่ดนละ โอ้ บ่จันก็อยากลองอยู่ทุกคนนะ แต่ยันเข้ากับเจ้าเหี้ยเนาะทุกคน บ่กล้าเฮ็ดปานใด มาลองเบิ่งจะบาทก่อนนะ จะลองลองเบิ่งนะทุกคนเนาะ ตานี่ก็บ่หนักปานใด ตำแห้งบ่แห้งๆเลยเนาะ นั่นนี่เนาะ ได้อยู่บ่ โอ้ หนักอยู่ได้นี่เนาะ ตำโดนบ่จังแล้วนี่ เป็นชั่วโมงคุณบ่
เออ
นี่เนาะขวดน้ำเนาะ เออ เป็นเนาะทุกคนเนาะ โอ้ โอเค บ่ไหวแล้ว <laughs> อ่ะขอบใจ ผู้หอบหนึ่งเนาะทุกคนเมื่อยหนึ่งเนาะก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายแบบดั้งดั้งเดิมของ ชาวบ้านเนาะแต่ว่าบ่าวจันก็ได้สัมผัสก็ถือว่าโอ้เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่ว่าเข้าถึงกลุ่มคนแบบ สมัยเมื่อก่อนเนาะที่ว่าเรายังบ่เคยได้สัมผัสเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละเนาะทุกคนเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเมื่อตำข้าวแล้วก็ จะมาฟัดเอาแกบเอากากออกเนาะทุกคนเนาะ เพื่อจะให้อ่ายังแต่ข้าวสารเพื่อจะไป นึ่งไปหุง กินเนาะในชีวิตประจำวัน ในการตำนี่ก็เขาเจ้าก็จะตำอ่าเกือบทุกมื้อเนาะ ตำกินแบบมื้อต่อมื้อ เอาทุกคนนี่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งของบ่าวจันเนาะที่ได้มีโอกาสมาหาทางส่องวิถีลาวก็คือมาหาบ่าวตุกเนาะแล้วก็เพิ่นก็พาบ่าวจันเนี่ยมาเที่ยวชมวิถีชีวิตอ่าการเป็นอยู่ของชาวบ้านบ้านปะเสียเนาะทุกคนเนาะของเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะบ่าวจันก็ อ่าจะมีคลิปอ่าต่อไปอีกเนาะหลายๆคลิปก็ฝากทุกคนอ่าติดตามบ่าวจันแน่เนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวจันจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะแต่ว่าก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนขอขอบใจ